ในวันที่อากาศดีวันหนึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสออกมาทำกิจกรรมที่อยากจะทำมาเนิ่นนานแล้วเสียที นั่นก็คือการตกปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติ หลังจากที่ได้ทำเพียงแต่นั่งนั่งนอนนอนดูแต่คลิปวิดีโอใน YouTube ไม่รู้ว่าไอ้เบนซ์คนสวน มันคิดอย่างไรก็ไม่ทราบได้ ถึงมาชวนผมมานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งด้วยกันในคราวนี้ เพราะโดยปกติแล้วไอ้เบนซ์มันเป็นคนตกปลาสายปลาทะเล สงสัยว่ามันคงจะเบื่อ ก็เลยเปลี่ยนแนว นอกจากผมกับไอ้เบนซ์แล้วในทริปนี้ก็ยังมีป๋าเปรมจากแผนกแม่บ้านมาสมทบด้วยอีกคนนึง ช่วงนี้ผมกับป๋าเปรมไม่ค่อยได้เจอหน้ากันสักเท่าไหร่นัก ได้ข่าวว่ากำลังเข้าพรรษาอยู่ ก็เลยไม่เห็นมานั่งที่ร้านโกเต่าเหมือนเคย ในทริปนี้เราทั้งสามคนพากันมาที่อ่างเก็บน้ำมาบประชัน ซึ่งอันที่จริงแล้วผมก็เคยมาที่นี่ตั้งหลายครั้งแล้ว แต่นั่นมันก็นานมามากแล้วล่ะ นับตั้งแต่เมื่อคราวเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ แล้วมีข่าวว่ามีจระเข้หลุดลงไปอยู่ที่นั่น หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปอีกเลยจนกระทั่งถึงวันนี้ นี่พี่หมง อย่าไปนั่งใกล้น้ำให้มากนักล่ะ ประเดี๋ยวไอ้เข้ก็คาบไปแดกหรอก เสียงไอ้เบนซ์ร้องแซวมาหลังจากที่มันนั่งเงียบ จ้องมองแต่ทุ่นที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนั่นนันโข อย่าไปฟังไอ้เบนซ์มันพี่ จระเข้บ้าบอที่ไหนมี เขาจับได้ตั้งนานแล้ว ป๋าเปรมโต้แย้งมา ผมก็เลยพลั้งปากพูดติดตลกกลับไปว่า โอ้ย ไอ้เข้นะพี่ไม่กลัวหรอก แต่ถ้าเป็นผีเงียกเนี่ยก็ว่าไปอย่างเว้ย อะไรของพี่วะ ผีเงียก ทั้งไอ้เบนซ์และป๋าเปรมต่างก็ปั้นหน้าสงสัย และหลังจากที่พูดถึงชื่อนี้ออกไปแล้ว มันก็ทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะหวนรำลึกถึงเรื่องราวเรื่องหนึ่งในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กขึ้นมา เมื่อสมัยเป็นเด็กผมกับเพื่อนๆ มักจะชอบพากันไปเล่นน้ำที่ลำน้ำอิง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของหมู่บ้าน และพวกผู้ใหญ่ก็มักจะชอบบ่นให้พวกผมเป็นประจำ แต่บ่นไปก็เท่านั้นแหละ เพราะถึงอย่างไรเสียพวกผมก็ยังคงไปเล่นน้ำอยู่ที่นั่นอยู่ดี แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีข่าวว่ามีคนไปเจอผีเงียกที่แม่น้ำอิงที่ว่านี้เข้า ก็เลยกลายเป็นเหตุให้พวกผมเริ่มกลัวกันขึ้นมา จนไม่กล้าไปเล่นน้ำที่นั่นอีก ไอ้เรื่องผีเงียกที่เขาว่ากันมานั้นตามความคิดของผมในตอนนั้นแล้ว มันก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนางเงือกนี่แหละ แต่ทางเหนือเขามักจะพูดเพี้ยนจากสระเอือเป็นสระเอียแทน ซึ่งเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีชาวบ้านคนหนึ่งแกชื่อว่าพี่แสน ที่บ้านของแกก็อยู่ใกล้ๆ บ้านผมนั่นแหละ อาชีพหลักของแกก็เป็นชาวนาเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆ เมื่อว่างเว้นจากงานนาแกก็จะออกไปทอดแหหาปูหาปลาตามประสาคนบ้านๆ มีอยู่วันหนึ่งที่พี่แสนและพรรคพวกพากันไปทอดแหที่ลำน้ำอิง แรกๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปจากการทอดแหหาปลาตามที่เห็นๆ กันทั่วไปนั่นแหละ แต่ที่ไม่ปกติก็มีอยู่นิดเดียวตรงที่ว่า ในวันนั้นพวกปลาต่างดูเหมือนจะหลบลี้หนีหายไปหมด ไม่ปรากฏให้เห็นจี้หรือว่าสัญญาณการขึ้นสู่ผิวน้ำเอาเสียเลย เมื่อเวลาผ่านไปได้ราวครึ่งวัน พวกพี่แสนก็เห็นว่าถ้าขืนมัวแต่นั่งคอยให้ปลาขึ้นก็คงไม่ได้การ ดังนั้นจึงหันมาใช้วิธีทอดไปแบบมั่วๆ ซึ่งอาจจะมีทางได้ปลามากกว่ามัวแต่มานั่งคอยกัน ถึงแม้ว่าการใช้วิธีนี้อาจจะไม่ได้ปลาตัวใหญ่ แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้เอาเสียเลย หลังจากที่ตกลงกันแล้ว พี่แสนกับพรรคพวกก็ลงไปทอดแหกันต่อ โดยการหว่านแหไปเรื่อยๆ แบบสุ่มเอา ตามแต่ใจใครจะหว่านตรงไหนก็หว่านไป พี่แสนและพวกเพื่อนๆ ต่างก็หว่านแหของตนล่องไปตามลำน้ำไปเรื่อยๆ ได้ปลาบ้างไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งมีใครสักคนเอ่ยทักขึ้น เอ๊ะ วันนี้มันดูแปลกๆ ว่ะ ว่าไหม ไม่รู้ว่าปลาใหญ่มันไปไหนกันหมด ปลาหมดน้ำอิงแล้วมั้ง ก็พวกมึงอะเล่นมาทอดแหกันแทบจะทุกวันนี่หว่า พี่แสนว่าอย่างติดตลก เออ ก็มึงนั่นแหละไอ้แสนเป็นหัวโจก ถ้าปลาหมดจริงๆ ก็มึงนั่นแหละเป็นต้นเหตุ หรือมึงจะเถียง เฮ้ย กูไม่เถียงมึงให้เมื่อยปากหรอกเว้ยไอ้เบิ้ม อีกอย่างนะ มึงเก็บเสียงไว้เถียงกับอีแหวนเมียมึงเหอะ แต่ก็จริงอย่างที่มึงว่าว่ะ วันนี้มันดูแปลกไปจริงๆ ในที่สุดตัวพี่แสนเองก็ต้องยอมรับกับความเป็นไปของเหตุการณ์ที่เป็นจริง อย่างที่ตัวเองก็รู้สึกได้เช่นกัน การหว่านแหหาปลาของพวกพี่แสนยังคงดำเนินต่อไป แต่ในขณะที่แต่ละคนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่อยู่นั้น ก็มีใครอีกคนร้องบอกความขึ้นด้วยน้ำเสียงปนตื่นเต้นว่า เฮ้ย พวกเรา ดูนั่นสิ นั่นอะไรนะ ทุกคนต่างก็หันไปมองตามคำบอก แล้วความประหลาดใจต่อภาพที่เห็นก็เกิดขึ้น เพราะบริเวณเหนือผิวน้ำที่อยู่ห่างออกไปราว 5 วานั้น ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างลอยฟ่องอยู่กลางลำน้ำ จระเข้หรือเปล่าวะ จระเข้บ้านเอ็งน่ะสิ สีออกชมพูชมพูอย่างนั้น อ้าว แล้วเอ็งว่ามันเป็นอะไรล่ะ และแล้วเสียงของการวิพากษ์วิจารณ์ก็โหลงเหลงเกิดขึ้นในหมู่คนพวกนั้นอยู่พักใหญ่ๆ ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปดูใกล้ๆ กันสิวะ พี่แสนเป็นผู้ยุติการโต้เถียงกันระหว่างกลุ่มเพื่อน ด้วยการชักชวนกันเข้าไปดูเจ้าสิ่งนั้นอย่างใกล้ชิดขึ้น ลักษณะของเจ้าสิ่งแปลกปลอมในสายตาของพวกพี่แสนนั้น มันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของร่างกายของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ซึ่งเท่าที่เห็นนั้นน่าจะเป็นส่วนของสันหลัง มันมีสีชมพูอ่อนๆ และมีขนาดพอๆ กับควายรุ่นๆ ตัวหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อทุกคนลอยคอเข้าไปใกล้ในระยะไม่ถึง 2 วา จู่ๆ เจ้าสิ่งนั้นในตอนแรกที่ดูเหมือนว่ามันอยู่นิ่งๆ ก็ดันทะลึ่งพรวดขึ้นมา เผยให้เห็นร่างกายส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำนั้นอย่างชัดเจน เฮ้ย ทุกคนที่ได้เห็นเจ้าสิ่งนั้นต่างก็อุทานออกมาอย่างตระหนกตกใจจนถึงขีดสุด นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นภาพที่น่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง รูปหน้าที่ดูว่าคล้ายๆ คนแต่มีขนาดอันใหญ่โตกว่า และยับย่นไปด้วยริ้วรอย แถมยังซีดเผือก อันอยู่ภายใต้ขนยาวรุงรังเป็นสีทอง กระเซอะกระเซิงจนไม่น่าเรียกว่าผม คือต้นเหตุแห่งความโกลาหลที่เกิดขึ้นในชั่วพริบตาต่อจากนั้น ผีเงียก พอสิ้นเสียงร้องด้วยความกลัวนั้นแล้ว ภาพของกลุ่มคนที่แตกหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทางอย่างขวัญผวาก็เกิดขึ้น ทุกคนไม่สนใจอะไรอีกแล้ว นอกจากการหนีเพื่อเอาชีวิตรอด นี่นี่ พี่หมง ผมชวนมาตกปลานะ ไม่ได้ชวนให้มานั่งเขียนนิยาย มัวแต่ก้มหน้าก้มตาอยู่กับโทรศัพท์นั่นแหละ เดี๋ยวก็เส้นประสาทแตกตายหรอก <laughs> เจ้าเบนซ์มันว่าพลางหัวเราะเอิ๊กอ๊ากอย่างอารมณ์ดี ทำให้ผมต้องหันไปมองและพูดยั่วน้ำลายมันว่า ปากดีนักนะแก เบียร์สักขวดไหมล่ะเบนซ์ เจ้าเบนซ์มันไม่ได้ตอบในทันทีทันใด แต่มันกลับแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากของตนเอง ก่อนที่จะเอ่ยออกมาด้วยดวงตาเป็นประกายว่า จัดมาลูกพี่ ขอได้รับการคารวะจากใจหมงจ้า channel ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม